4 จังหวัดในภาคใต้ครับตอนนี้มีความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะมีการล็อกดาวน์ 4 จังหวัดในภาคใต้ในอีก 2 เดือนข้างหน้าพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ถ้าหากมาตรการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่สามารถกดตัวเลขลงมาได้ครับ ไปดูสถานการณ์ในภาคใต้กันหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจเชิงรุกที่ชุมชน 5 แยกปากกำปงปาโงยเขตเทศบาลนครยะลาครับหลังจากที่ทั้งจังหวัดพบผู้ติดเชื้อวันที่ 7 ตุลาคมวันเดียวนะ 741 คนเกือบพันนะฮะ
ค่ะ
มีการส่งเจ้าหน้าที่นั่งรถโชเล่ไปเคาะประตูบ้านตรวจเชื้อโควิด -19 ให้กับกลุ่มเป้าหมาย 280 คน 1,300 ครอบครัวไปถึงประตูบ้านกันแบบนี้เลยนะครับ ด้านนายกเทศมนตรีนครยะลาบอกว่าการเลือกตรวจในพื้นที่นี้เพราะสังเกตจากข้อมูลที่ไปพบผู้ติดเชื้อเข้าไปตรวจณ 2 จุดครับจุดแรกก็คือศูนย์ตรวจสะพานดำแล้วก็โรงพยาบาลยะลาแล้วก็เลยทราบว่าส่วนใหญ่ติดเชื้อ มาจากชุมชนนี้ เมื่อทราบพื้นที่ว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงก็เลยจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกเพื่อคุมการระบาดครับไล่ตั้งแต่ซอยธีระรมไปถึงซอยมุสลิมบำรุงในเขตเทศบาลเมืองยะลานะครับเพื่อตัดวงจรการระบาดครับ
เราจะเห็นว่าอายุของการระบาดของคนที่ เป็นโควิดในปัจจุบันเนี่ยอายุก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมาจากการที่อาจจะไม่มีความระมัดระวังตัวในการผู้สูงอายุเองก็ ซึ่งก็ มีความระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการ ติดก็น้อยลง แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการติดมากในครอบครัวแล้วก็มันก็คง ห้ามไม่ได้นะฮะที่จะไปติดในส่วนของผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องระวังตัวกันนะครับ
ที่เทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาโดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลที่เรารายงานกันไปว่าพบคลัสเตอร์
ครับ
การระบาดเป็นกลุ่มก้อนตอนนี้เร่งทำความสะอาดค่ะจัด big cleaning ในตลาดสดกันเลยแล้วก็ประกาศให้ผู้ค้าเข้ารับการตรวจหาเชื้อภายในวันนี้นะคะหลังจากพบผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้แล้ว 93 คนเกือบ 100 คน
อืม ครับ
ซึ่งมากที่สุดเท่าที่มีการระบาดมาเลยในพื้นที่ด้านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงบอกว่าสาเหตุที่เกิดการระบาดเพราะว่าจุดนี้เป็นตลาดสดพอเป็นตลาดสดปุ๊บมีคนมารวมกลุ่มกันมีความแออัดทำให้แพร่เชื้อได้ง่ายแต่นับจากนี้ต้องเพิ่มความเข้มข้นของมาตรการทั้งการใส่หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสค่ะ
ครับ
อีกจุดหนึ่งที่เฝ้าระวังกันมากก็คือปัตตานีมีรายงานผู้ติดเชื้อใหม่ของวันที่ 7 ตุลาคม 502 คนทำให้ยอดสะสมตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 6 ตุลาคม จำนวน 1,420 คนนะคะ พื้นที่เสี่ยงสูงคืออำเภอเมืองปัตตานี สายบุรี และยะหริ่งค่ะ สาเหตุมาจากการผ่อนคลายมาตรการ ประชาชนไปมาหาสู่กันมากขึ้น
ครับ
ส่วนสถานการณ์ของโรงพยาบาล 17 แห่ง มีโรงพยาบาลสนามอีก 17 แห่ง กำลังวิกฤต เพราะตามรายงานบอกว่าโรงพยาบาลหลักมีเตียงว่างอยู่ 185 เตียง จากทั้งหมด 1,490 เตียงนะคะ ก็เลยทำให้ถูกมองว่าเตียงว่างไม่เยอะและเหลือไม่ถึง 200 เตียง น่าจะต้องมีการบริหารจัดการกันเพิ่มเติมถ้าหากยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอยู่อย่างนี้ค่ะ
ไปดูท่าทีของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตบอกว่าตอนนี้พบการติดเชื้อสูงใน4จังหวัดภาคใต้ได้แก่สงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับส่วนใหญ่มาจาก3สายพันธุ์หลักก็คือเบต้าเดลต้าและอัลฟาครบเลยนะ ทั้งนี้หากมาตรการที่ใช้ไม่เพียงพออาจจะพิจารณาล็อกดาวน์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ครับแต่ส่วนตัวเชื่อว่า2เดือนนี้การติดเชื้อในพื้นที่4จังหวัดภาคใต้จะลดลงเพราะมีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงจะมีการเร่งกระจายวัคซีนครับโดยส่งวัคซีน3ยี่ห้อนะฮะ 100,000 กว่าโดสไปในพื้นที่รวมไปถึงเร่งกระจายชุดตรวจ ATK แล้วก็ยาฟาวิพิราเวีย1ล้านเม็ดทั้งนี้พบว่าในพื้นที่เนี่ยยังมีอัตราการใช้ยารักษาโรคน้อยนะฮะใช้แค่ 30% ทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงและการฉีดวัคซีนก็ยังน้อยเพราะมีเรื่องของความเชื่อมาเกี่ยวข้องจึงขอความร่วมมือผู้นำศาสนาครับให้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่มากขึ้นนะครับ ไปดูข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับเผยว่าข้อมูลตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง7ตุลาคมนี้4จังหวัดภาคใต้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมสูงนะฮะอันนี้ยังไม่รวมผู้ติดเชื้อในเรือนจำมี 111,497 คนเฉพาะเมื่อวานนี้7ตุลาคมมีผู้ติดเชื้อใหม่สูงถึง 1,949 คนมีผู้เสียชีวิต 11 คนนะฮะซึ่งตัวเลขนี้เกือบจะครึ่งหนึ่งนะฮะของยอดการติดเชื้อในพื้นที่ภาคกลาง สูงมากไปดูข้อมูลระหว่างวันที่1ถึง7ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ดูรายจังหวัด สงขลามีผู้ติดเชื้อสะสม 3,452 คนปัตตานี 2,655 คน ยะลา 4,447 คนและนราธิวาส 3,060 คนนี่คือสถานการณ์ที่หลายคนกำลังเป็นห่วงการติดเชื้อโควิด -19 ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ครับ